ออกมา ไปอยู่ทำไมจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะมีแต่ทรายแมวทั้งนั้นเลยนะมึงวิ่งกระบะทรายแล้วมึงก็วิ่งขึ้นที่นอนนั่นน่ะ
ผมช่วยแม่ฮะ
ไปทำไมกัน
ช่วยแม่ปูข้าวปูชิ้นงานฮะ
<laughs> โอ้ยกูดิเบื่อหน่ายเกิดมากูไม่เคยคิดเลยกูจะเลี้ยงแมวดำเนี่ย
อ้าวแม่ไม่พูดงั้นฮะ
พูดอย่างนี้แหละพูดให้มันช้ำใจไปเลย
งั้นแม่ทำสำเร็จแล้วฮะเพราะผมเสียใจฮะ
<laughs> เสียใจเหรอครับ
ครับผม
แม่ก็พูดเล่น พี่เขาหลับกันแล้วลูกยามเนี้ย2 ทุ่มจะครึ่งแล้วพี่เขาหลับแล้วครับ
ผมยังนอนไม่หลับฮะ
หนูทำอะไรครับ
ผมมาช่วยแม่ปูผ้าปูที่นอนฮะ
โอ้ไม่ต้องช่วยสักเรื่องก็ได้นะลูกนะ
ทำไมอะฮะผมอยากช่วยฮะผมจะทดแทนบุญคุณฮะ
โอ้ยบุญคุณไม่ต้องทดแทนหรอกบางครั้งบุญคุณก็ไม่ต้องทดแทน
นะฮะผมอยากตอบแทนบุญคุณฮะ
ตอบแทนบุญคุณคุณนั่งเฉยๆไม่ต้องวิ่งไปทางไหน ไม่ต้องเอาสายขึ้นมาบนที่นอนแม่
ผมไม่เข้าใจฮะ
เข้าใจเลยนะบัดนี้ต้องเข้าใจไว้เลยว่าจะต้องไม่เอาขาไปจุ่มกระบะทรายแล้วก็วิ่งเข้าห้องนอนแม่เอาทรายขึ้นมาบนที่นอนแม่นะครับ
นะฮะ